สวัสดีครับทุกท่าน ผมจักริด เพิ่มบุญ จากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับแปด วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวัน สิบสี่ ตุลาวันมหาวิปโยค โดยเรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้คือ ประเทศไทยอยู่ภายใต้การปกครองแบบระบบเผด็จการเป็น สิบ ปี ก่อนจะมีการเลือกตั้งสั้นๆ ปี สองพันสิบสอง แต่จอมพลถนอมกิติขจร ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น ก็รัฐประหารตัวเองขึ้นสู่อำนาจเบ็ดเสร็จอีกครั้ง
พี่น้องประชาชน ที่เคารพ เนื่องด้วยขณะนี้ คณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ซึ่งประกอบด้วยผู้บัญชาการเหล่าทัพและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้เข้าควบคุมสถานการณ์ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลไว้ได้แล้ว โดยมีการขัดขวาง จากพี่น้องที่ประชาชนของผมเอง และผม จอมพลถนอมกิติขจร ผู้บัญชาการทหารบก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ขอทำการรัฐประหาร เพื่อปราบปรามคอมมิวนิสต์ ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ทำให้เกิดความขัดแย้ง ในประเทศของเราเอง ขอทำการรัฐประหาร ภายในวันนี้
เหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจากการประท้วงลบคำสั่งชื่อลบนักศึกษารามคำแหง เก้า คน การประท้วงนี้ยังเสนอให้รัฐบาลประกาศใช้รัฐธรรมนูญภายในเวลา หก เดือน ก่อนหน้านี้ประเทศไทยมีการปกครองภายใต้รัฐบาลทหาร โดยไม่มีรัฐธรรมนูญในสมัยของรัฐบาลจอมพลถนอมกิติขจร ก็มีเหตุการณ์ที่ค่อยๆสั่งสมให้ประชาชนเกิดความไม่พอใจรัฐบาล สมาชิกของกลุ่มเรียกร้องรัฐธรรมนูญประมาณ ยี่สิบ คน เดินแจกใบปลิวและหนังสือซึ่งอัญเชิญพระราชหัตถเลขาของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ความว่า ข้าพเจ้ามีความเต็มใจที่จะสละอำนาจอันเป็นของข้าพเจ้าอยู่แต่เดิม ให้แก่ราษฎรโดยทั่วไป แต่ข้าพเจ้าไม่ยินยอมยกอำนาจทั้งหลายของข้าพเจ้าให้แก่ผู้ใด คณะใด โดยเฉพาะเพื่อใช้อำนาจนั้นโดยสิทธิขาด ปัญหาเศรษฐกิจรวมถึงปัญหาความขัดแย้งของรัฐบาล ทำให้ประชาชนที่นำโดยนิสิตนักศึกษา รวมตัวกันเสียดสีการกระทำของถนอมกิตติขจร ภายใต้ชื่อ สนท
เราไม่ยอมรับนโยบายของนายกถนอม ออกไป ออกไป ออกไป
การออกมาพูดถึงปัญหารัฐบาลได้พัฒนาต่อยอดเป็นการเรียกร้องรัฐธรรมนูญใหม่ แกนนำสนทหลายคนถูกจับกุมข้อหาเป็นกบฏ นำไปสู่การชุมนุมครั้งใหญ่ เรียกร้องให้ปล่อยตัวแกนนำและเรียกร้องให้จัดตั้งรัฐธรรมนูญโดยเร็ว มีผู้ถูกจับกุมเรียกร้องรัฐธรรมนูญในตอนนั้น สิบสอง คน ถูกสร้างข้อมูลชักชวนให้มีการชุมนุมทางการเมือง ภายหลังมีการจับตัวสสนครพนมที่เชื่อว่าอยู่เบื้องหลังนักศึกษารวมเป็น สิบสาม คน เรื่องนี้ทำให้นักศึกษากลุ่มอื่นและมหาวิทยาลัยอื่นๆ ออกมาปราศัยเรียกร้องให้ปล่อยตัวทั้ง สิบสาม คน จนกระทั่งวันที่ เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เช้าตรู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปรากฏธงดำครึ่งเสาเหนือยอดโดม ประตูทางเข้า มีประกาศงดสอบ ด้านท่าพระจันทร์มีผ้าผืนใหญ่ความว่า เอาประชาชนคืนมา ส่วนอีกผืนว่าเราเรียกร้องรัฐธรรมนูญเป็นกบฏหรือ นักศึกษาเมื่อเข้าห้องสอบไม่ได้ ก็ต่างทยอยไปชุมนุมและฟังอภิปรายโจมตีรัฐบาลอย่างหนักหน่วง ซึ่งนักศึกษาจัดให้มีการประท้วงในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลปล่อยตัวผู้ถูกจับกุมทั้ง สิบสาม คน มีนักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนมาร่วมชุมนุมเป็นจำนวนประมาณ สี่แสน คน
ปล่อยพวกเรา ปล่อยพวกเรา
จากนั้นเวลาก็ผ่านไปถึงวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นวันแห่งคำขาดของศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย เป็นวันที่ทุกคนรอคอยด้วยใจระทึก การประท้วงชุมนุมอภิปราย สลับการร้องเพลง การแสดงละคร การอ่านบทกวี ดำเนินไปตลอดคืน จนกระทั่งฟ้าสาง และเวลาเที่ยงตรงของวันที่ สิบสาม ตุลาคม ฝูงชนเคลื่อนตัวออกจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สู่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย และลานพระบรมรูปทรงม้า ขณะที่การเดินขบวน ตัวแทนของศูนย์กลางนิสิตนักศึกษา ได้เข้าพบเจรจาขั้นสุดกับจอมพลประภาสจารุเสถียร เมื่อได้รับคำตอบว่าจะปล่อยตัวทั้ง สิบสาม คน และจะร่างรัฐธรรมนูญให้เสร็จภายในหนึ่งปี จากนั้นเวลา ยี่สิบนาฬิกา รัฐบาลยอมรับข้อเสนอของศูนย์กลางนิสิตนักศึกษา ยอมปล่อยผู้ต้องหา และจะประกาศใช้รัฐธรรมนูญใหม่ในปีต่อไป ตัวแทนของนิสิตนักศึกษาพยายามดำเนินการให้มีการสลายตัวของฝูงชน แต่ยังคงชุมนุมเป็นเรือนแสน และบรรยากาศในตอนนั้นเต็มไปด้วยปัญหาการติดต่อประสานงาน ทำให้ความตึงเครียดและข่าวลือต่างๆนานาในการทำร้ายนิสิตนักศึกษาเกิดขึ้น การนำเรื่องเริ่มต้นเมื่อเวลาเช้ามืดของวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ทางกลุ่มชุมนุมสามารถติดต่อกับแกนนำที่ถูกจับได้แล้ว นิสิตนักศึกษาและประชาชนที่ชุมนุมประท้วงกันมาหลายวันหลายคืน ก็รวมตัวกันอยู่บริเวณหน้าสวนจิตรลดาอย่างแน่นขนัด เวลาประมาณตีห้าขณะมีการเริ่มสลายตัวของผู้ อยู่ๆก็มีเสียงระเบิดเกิดขึ้น ซึ่งหน่วยคอมมานโดบุกเข้าตีนักศึกษา ทำให้การปะทะไม่มีทีท่าจะหยุดลง และทวีความรุนแรงมากกว่าเดิม ทางการสกัดผู้ชุมนุมด้วยกระบอง แก๊สน้ำตา รวมถึงอาวุธสงคราม นักเรียนนิสิตนักศึกษา ประชาชนที่มีแต่ระเบิดขวด ท่อนไม้ และก้อนหิน ปะทะกับตำรวจอาหารที่มีอาวุธครบมือ เหตุการณ์ลุกลามไปทั่วบริเวณหน้ากรมประชาสัมพันธ์ หน้าวัดชนะสงคราม สะพานผ่านฟ้า ถนนราชดำเนินกลางและถนนราชดำเนินนอก ทำให้นักศึกษาและประชาชนบางส่วน หนีตายปีนรั้วเข้าไปในพระตำหนักสวนจิตรลดา โดยหวังเอาพระบารมีเป็นที่พึ่ง เพื่อรอเจรจาทางการต่อไป ในหลวงรัชกาลที่เก้า เลยทำการประกาศผ่านสื่อวิทยุและโทรทัศน์ เพื่อยุติการปะทะระหว่างผู้ชุมนุมและเจ้าหน้าที่
ข้าพเจ้ามีความยินดีมาก ที่ได้มาท่ามกลางท่านทั้งปวง ที่มาบำเพ็ญกุศลขึ้นปีใหม่ร่วมกัน ขอขอบใจท่านทุกคน ซึ่งมีน้ำใจไมตรีต่อข้าพเจ้าและพระราชินีตลอดจนลูกๆ ให้ความร่วมมือสนับสนุนเป็นกำลังใจให้แก่เราอย่างดียิ่ง ในกิจการงานทุกอย่าง ในปีที่ล่วงไปแล้ว มีความเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่ยิ่งเกิดขึ้นในวิถีการเมือง ซึ่งทำให้เราเกิดมีหวัง และเกิดความกระตือรือร้นที่จะแก้ไข ปฏิบัติตนปฏิบัติงานให้ดี มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เพื่ออนาคตของเรา
และตัวแทนฝ่ายนักศึกษาและฝ่ายของรัฐบาล ได้ทำการเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เพื่อคุยหารือเกี่ยวกับเหตุการณ์การโจมตีนักศึกษาจากทหาร ครั้งนี้ทำให้รัฐบาลของจอมพลถนอมกิตติขจรและพรรคพวกเดินทางหลบหนีความผิดไปยังประเทศไต้หวัน มีการแต่งตั้งนายสัญญาธรรมศักดิ์ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแทนในเวลาต่อมา เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด เจ็ดสิบสาม คน บาดเจ็บ แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย หลังเหตุการณ์นี้มีการแต่งตั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ร่างรัฐธรรมนูญที่มีความเป็นประชาธิปไตยมากที่สุด และจัดให้มีการเลือกตั้งครั้งใหม่ในเวลาต่อมา ปัญหาสังคมที่สั่งสมมาเป็นเวลานาน ได้ระเบิดออกมาหลังเหตุการณ์ขบวนนักศึกษาและประชาชน แสดงพละกำลังอย่างชัดเจน ทั้งนี้เหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาจะจบลงด้วยชัยชนะของประชาชน แต่การสูญเสียจากความรุนแรงของรัฐบาลก็ไม่ควรเกิดขึ้น การสูญเสียครั้งใหญ่ไม่ใช่แค่ชีวิตของประชาชน แต่รวมถึงเสรีภาพของมนุษย์ทุกคน ใต้บทบัญญัติของคำว่า ประชาธิปไตย สำหรับการแสดงของพวกเราห้าทับแปดในครั้งนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมกันรับชมและรับฟัง พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ